มิลานสนใจยืมตัวนูนเยส มาร์ตินซูมีเมนดี้พร้อมแล้วที่จะย้ายออกจากโซซิดัด สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Liverpool ทุกท่านนะครับ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับสโมสร Liverpool ของพวกเรามาอัปเดตให้แฟนๆได้รับชมรับทราบกันนะครับ มาดูประเด็นแรกกันเลยนะครับ ดาร์วินนูนเยส ไซมอนโจนนักข่าวจากเดลิเมล กับข่าวลือการเชื่อมโยงของดาร์วินนูนเยส และเอซีมิลานที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ ไซมอนโจนได้บอกว่า แน่นอนว่าเอซีมิลานมีความสนใจในตัวศูนย์หน้า Liverpool วัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ แต่ทางมิลานยังไม่ได้ติดต่อกับทางสโมสร Liverpool เกี่ยวกับการย้ายทีมนักเตะรายนี้ในเดือนมกราคมนี้เลย แม้ว่าจะเร็วเกินไปที่จะสรุปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนนี้ แต่แน่นอนว่า Liverpool ก็ไม่น่าจะยอมให้ดาร์วินนูนเยสออกจากทีม โดยที่พวกเขายังไม่มีผู้เล่นมาทดแทน สรุปก็คือ เอซีมิลานนะครับ สนใจในตัวดาร์วินนูนเยสจริงนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อมาหาทางสโมสร Liverpool เลยนะครับ และทาง Liverpool ก็น่าจะไม่ยอมปล่อยนะครับ ถ้าไม่มีตัวมาแทนดาร์วินนูนเยสนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ อาร์เนอร์สล็อตนะครับ ผู้จัดการทีม Liverpool มีรายชื่อเข้าชิง ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคม ส่วนซาร่ากับเทนต์อาโนนะครับ ก็มีชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคม มารอลุ้นกันนะครับว่าอาร์เนอร์สล็อตจะได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาหรือเปล่า และก็เทนต์กับซาร่านะครับ ว่าใครจะได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวานะครับ ข่าวต่อไปนะครับ มาร์ติน ชูมิมินนี่ พร้อมแล้วที่จะออกจากเลอัลโซซิดัด สกายสปอร์ตได้ออกมาบอกว่า แม้ว่ามิดฟิลด์ตัวรับของทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบห้า ปี จะมีพรสวรรค์ตรงตามแบบที่ Liverpool ต้องการ อย่างมากก็ตามจากที่ผ่านมา และแม้ว่าเขาจะพร้อมย้ายทีมแล้ว แต่ Liverpool ก็ไม่น่าหวนกลับไปเซ็นสัญญากับเขาอีก เนื่องจากตัวนักเตะได้ปฏิเสธ Liverpool มาก่อนหน้านี้แล้ว สรุปก็คือซูมิมินนี่นะครับ พร้อมแล้วที่จะย้ายออกจากเลอัลโซซิดัด แต่ Liverpool ก็ไม่คิดที่จะหวนคืนกลับไปเซ็นสัญญากับเขานะครับ เพราะนักเตะเคยปฏิเสธทาง Liverpool มาก่อนแล้ว สโมสร Liverpool ได้ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า ลีส วิลเลียม กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปี จะขยายสัญญาการยืมตัวออกไปอีก หก เดือน กับทางสโมสรมอร์แกน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า วิลเลียมเตรียมกลับมายังสโมสร Liverpool ในเดือนมกราคมนี้ แต่ตอนนี้เขาจะยังคงอยู่ช่วยสโมสรมอร์แคมจนจบฤดูกาลเลยทีเดียว สรุปข่าวสโมสร Liverpool ประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ